สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดบ้าน ทาวน์โฮม2ชั้นกันให้ชมกันนะคะ ทาวน์โฮม2ชั้นหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังบ้านเปล่านะคะ ก็จะอยู่เฟสเดียวกับสำนักงานขายของเราเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยนะคะ กว้างถึง 5 เมตรเลยนะคะ ประตูรั้วนะคะ ก็สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ส่วนกำแพงค่ะ ก็กั้นถึงฝ้าเลย ฝ้าของเรานะคะ ก็สูงมากๆเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกค่ะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ บ้านของเราก็จะมี ปลั๊กไฟนะคะ เกือบทุกมุมบ้านเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่าปลั๊กไฟเยอะมากๆนะคะ เพื่อความสะดวกในการตกแต่งบ้านของลูกค้านะคะ แล้วก็จะมี สายแอร์นะคะ เราก็เดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสายไฟสำหรับติดตั้งแอร์นะคะ ลูกค้าเข้าอยู่นะคะ ก็สามารถติดตั้งแอร์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินสายไฟเพิ่มนะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ ก็ จะมีซิงค์ล้างจานนะคะ แบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ เราทำไว้นะคะ ทุกหลังเลย ลูกค้าเข้าอยู่ก็ไม่ต้อง ทำเพิ่มนะคะ ซิงค์ล้างจานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นใต้บันไดนะคะ ก็ สามารถกั้นเป็นห้องเก็บของได้นะคะ ทาวน์โฮม2ชั้นของเรานะคะ ก็จะมี3ห้องน้ำ3ห้องนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ ต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเลือกใช้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่า เราคัดสรรอย่างดีให้ลูกค้านะคะ ข้างหลังค่ะ ก็จะเป็นลานซักล้างนะคะ นี่นะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ หรือต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลยนะคะ ข้างหลังแล้วก็จะมีก๊อกน้ำไว้ให้นะคะ ในส่วนของ ชั้น2นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ราวบันไดของเรานะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของชั้น2นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนข้างหลังกันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนหลังนะคะ ห้องนอนหลังก็จะมีระเบียงให้นะคะ นี่แบบนี้นะคะลูกค้า ท่านใดนะคะที่ชอบธรรมชาตินะคะ แนะนำเลยนะคะที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ ธรรมชาติล้อมรอบด้วยธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมนะคะ ตรงนี้ เราก็จะมีช่องแสงแบบนี้นะคะ เข้าห้องน้ำตอนกลางวันนะคะ ก็ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เพราะว่ามีแสงสว่าง เราไปดูอีก2ห้องนอนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ มีหน้าต่างให้สองมุมเลยนะคะ จะทำให้ไม่รู้ว่าไม่ได้รู้สึกอับนะคะ เพราะว่าจะมีหน้าต่างระบายอากาศนะคะ ส่วนข้างหน้าค่ะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นห้องนอนข้างหน้านะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำก็จะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ห้องนอนหน้านะคะ กว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ เตียงนอนเตียงใหญ่6ฟุต ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยบอกเลยนะคะว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆนะคะ กับโครงการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ก็คัดสรรมาอย่างดีเพื่อลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้านะคะ อันนี้นะคะ บรรยากาศภายในโครงการค่ะ ช่วงแบบตอนนี้นะคะก็เงียบสงบนะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นอยู่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวเฟสใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็พร้อมอยู่พร้อมโอนแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้จองบ้านอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ทาวน์โฮมของเราก็จะมีส่วนลดเฟอร์นิเจอร์สูงสุดถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะคะ ก็รีบๆเลยนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะสำหรับทาวน์โฮมของเรา ลูกค้าอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาทางเพจได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าสะดวกนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เข้ามาชมบ้านตัวอย่างของเราได้นะคะ โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ ก็อยู่ติดถนนใหญ่สายเอเชียนะคะ เยื้องๆกับขนมบ้านโกไข่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ